Smoothie by Smooth วันนี้มาชวนคุยแบบสบายๆนะครับ พอดีเพิ่งไปฟังพอดแคสต์หนังสือเล่มหนึ่งมา เป็นหนังสือชื่อว่า Power of the Moment มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาพูดถึงเรื่องนี้ขออ่านก่อนขออ่าน เขาบอกว่าผลตอบแทนที่ได้รับจากการยกระดับความพึงพอใจของลูกค้า ที่มีความรู้สึกชอบเราอยู่แล้ว ที่มีความรู้สึกแฮปปี้และเป็นบวกกับเราอยู่แล้ว มักจะได้ผลมากกว่าการพยายามไปเอาใจลูกค้ากลุ่มที่ไม่ได้ชอบเราอยู่แล้วถึงเก้าเท่า ข้อความนี้มันมันเกี่ยวกับเราไง ลองนึกภาพนะครับ เวลาเราเล่นดนตรี มันจะมีกลุ่มบางกลุ่มที่เขาชอบเรา ที่เขาเฉยๆ และที่เขาไม่สนใจเราเลย หรือแม้กระทั่งแบบทำพฤติกรรมที่ไม่ดีด้วยซ้ำ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ เราอ่ะมักจะไปโฟกัสกับการพยายามเอาใจคนที่เขาไม่ได้ชอบเรา นึกออกไหมครับ เราด้วยความที่ธรรมชาติของมนุษย์อะเนาะ ซึ่งในในพอดแคสต์นี้เขาก็บอกนะ ขออ่านก่อน เขาจะบอกว่าคนเรามักจะจดจำสิ่งแย่ๆ แปลว่าเรามักจะให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาในประสบการณ์ที่แย่มากกว่าไปโฟกัสประสบการณ์ที่ดี นั่นทำให้เราพลาดโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ในการสร้างความประทับใจให้กับประสบการณ์ที่ดีอยู่แล้ว ก็คืออะไรที่ดีอยู่แล้วอ่ะ เรามักจะไปแบบเออมันดีอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ต้องไปสนใจมาก คนกลุ่มนี้เขาชอบเราอยู่แล้ว เราจะเล่นยังไง เราจะทำอะไรเขาก็ชอบเรา แต่แบบเฮ้ยคนกลุ่มนี้มันมันไม่ได้สนใจเราเลยอ่ะ เราเรามักจะไปโฟกัสว่าจะทำยังไงให้มันบิ้วยังไงให้มันสนุก จนบางทีเราลืมสนใจกลุ่มที่เขาแบบแฮปปี้กับเราอยู่แล้วอ่ะ แล้วเรามัวไปโฟกัส ซึ่งโฟกัสกับไอ้กลุ่มนั้นน่ะ บางทีแบบเล่นจนจบชั่วโมงแล้วอ่ะ มันก็ยังไม่ได้ชอบเราจนจนเราไปโฟกัสกับเขาทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเองไปด้วย แล้วคนที่เขาชอบเราอยู่แล้วอ่ะ เขาก็อาจจะแบบรู้สึกแทนที่เขาจะชอบมากขึ้นใช่ไหม เขาก็แบบว่าอาจจะไม่ชอบเราไปเลยก็ได้ เพราะเราไม่ได้ไปสนใจเขา ซึ่งอาชีพนักดนตรีอย่างเราครับ เราจะได้เจอคนหลากหลายรูปแบบมากเลยเนาะ ในวันๆหนึ่งเราจะเจอกลุ่มคนเยอะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นลองปรับความสนใจใหม่นะ ผมเป็นคนหนึ่งอะที่เวลาเจออะไรกวนใจอะที่แบบ แล้วจะไปหงุดหงิดอยู่ตรงนั้นอะจะพยายามแบบ เฮ้ย มันเป็นอะไร ทำไมมันถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงไม่สนใจเรา เราเล่นพลาดตรงไหน หรือเราเล่นไม่สนุกหรอ หรือเรายังไงเราต้องเอาใจเขา หรือว่า หรือว่าบางทีนะ เล่นในร้านร้านหนึ่งเงี้ย โต๊ะนี้ขอเพลงเร็ว โต๊ะนี้ขอเพลงช้า ขอมาพร้อมกัน คนนึงบอกขอเพลงเฮิร์ทๆหน่อย คนนึงบอกขอเพลงสนุกสนุกหน่อย เราจะจัดการยังไงกับสถานการณ์นี้ เราจะเล่นให้ทุกคนเลยไหม หรือเราจะโฟกัสกลุ่มที่ควรจะโฟกัส ซึ่งในงานวิจัยบอกแล้ว ถ้าเราโฟกัสกลุ่มที่ควรจะโฟกัส เราจะได้ผลลัพธ์ถึงเก้าเท่าเลยนะครับจำได้ปะที่บอกไปตอนต้นคลิป ผลบวกบวกอยู่แล้วใส่ความใส่ใจเข้าไปมันจะขึ้นไปเก้าเท่าเขาจะ happy กับเราขึ้นไปเก้าเท่าแต่คนที่มันเป็นลบอยู่แล้วมันขอเพลงส่งๆบางคนขอเพลงมาแกล้งด้วยเล่นสนุกอยู่ดีๆขอเพลงช้ามาเพื่อแกล้งหรือขอเพลงอะไรก็ไม่รู้มา นึกออกไหมครับซึ่งเรื่องนี้มันไม่มันไม่มีกฎตายตัวหรอกนะว่า เฮ้ยเล่นเพลงนี้เล่นเพลงเร็วห้ามขอเพลงช้าเล่นเพลงช้าห้ามขอเพลงเร็วมันอยู่ที่การบริหารจัดการอยู่ที่ประสบการณ์อยู่ที่การเรียนรู้การแก้ไขปัญหาหน้างานของเราซึ่งเราไม่ต้องเอาใจลูกค้าทุกคนนะครับทุกคนผมขอย้ำว่านี่คือเรื่องจริงเราเอาใจลูกค้าทุกคนไม่ได้ วันนี้ Smoothie by Smooth ก็มางงๆแบบนี้แหละครับไม่มีสคริปต์อะไรเลยพอดีฟังแล้วมันรู้สึกแบบรู้สึกโดนอ่ะประโยคนี้มันโดนกับสิ่งที่เจอมาก็เลยรีบมาอัดไว้ให้ทุกคนได้ฟังก่อนขอขอทวนอีกทีนะครับอย่าลืมว่าขอเปิดโพยก่อน ผลตอบแทนที่เราได้รับไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาโพยเดี๋ยว ขอย้ำอีกทีอย่าลืมนะโฟกัสกลุ่มคนที่เขา happy กับเราอยู่แล้วส่วนคนที่ไม่ happy กับเราก็ เอาตัวรอดให้ได้นะเอางี้ดีกว่าโอเคไหมครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ